ครับเตรียมกระหน่ำ summer sale หญิงหน่อยพี่
มาดิไอสัตว์มาดิตื่นมาดิเก่งเหรอ
มาแล้วพี่ let's go let's go let's go
เก่งเหรอมา ดิฮะมาดิไอสัตว์เก่งเหรอมึงอะฮะไอสัตว์มาดิ
มั่วไม่รู้ก็หรอ
มาดิโง่ไอสัตว์
โง่
กูนึกว่าเก่งนะไอ้เหี้ยแหมทำทรงนี่ขึ้นมาไอสัตว์
อีคอกระเช้า อีคอกระเช้า
ก็ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรนี่ว่า มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยสัตว์ทำทรงอ่ะไปไปมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไปไปไปพวกมึงอ่ะทำทรงเหี้ยอะไรอ่ะ รอเชี่ยอะไรอ่ะไม่ไปอ่ะเออ
ไม่ไม่แล้วชุบทำไมเมื่อกี้ชุบทำไมอ่านกฎบ้างปะ
น้องน้องผมไม่ได้ชุบครับผมชุบเหรอ
เออก็หัดบอกเพื่อนซะบ้างนะจะมาเล่นอ่ะ
ไม่ผมแล้วผมชุบเหรอแล้วกูชุบเหรอฮะจัดแล้วกูชุบมึงเหรอ
ควาย เพื่อนพวกมึงอะไรชุบไอ้เหี้ย
แล้วแล้วแล้วกูเหรอแล้วเป็นกูเหรอกูชุบมึงเหรอฮะจัดมึงก็ไปแจ้งดิกูหรือเปล่าล่ะฮะ
ไปไปม่วงพี่ไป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 ม่วงพี่
เออเดี๋ยวกูว่าแจ้งไอ้เหี้ย
ก็ไปแจ้งดิไอสัตว์ไปดิไปไปดิไปรอเหี้ยอะไรอ่ะฮะ
โอ้ยหน้าม่วงแล้วเนี่ย จะเข้าไปอัดก่อนแล้วเนี่ย
มาทางไหนก็ไปทางนั้นน่ะพวกมึงอ่ะไอสัตว์ รอเหี้ยอ่ะไปเอาไปดิเหี้ยรออะไรเรา